ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่โรงพยาบาลไผ่สาลี อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน โดยมีนายอดุลบุญลึก รองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พร้อมด้วยนายแพทย์พระเทพพงศ์ทวิกร กรรมการโครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน ที่ปรึกษาโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน และประชาชนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ทั้งนี้นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะ ได้ตรวจเยี่ยมโครงการและให้กำลังใจคณะแพทย์ จิตอาสา คณะทำงาน และผู้ป่วย พร้อมทั้งเดินเยี่ยมชมจุดต่างๆ อาทิ จุดผู้ป่วยลงทะเบียนก่อนรับการผ่าตัด เยี่ยมจุดกระบวนการเตรียมผ่าตัด เยี่ยมผู้ป่วยก่อนเข้าห้องผ่าตัด และเยี่ยมชมกระบวนหลังการผ่าตัด พร้อมมอบแว่นตาให้แก่ผู้เข้ารับการผ่าตัด โดยมีผู้เข้ารับบริการคัดกรอง และผ่าตัดรักษาโรคต้อกระจกจำนวน 344 ราย โครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทาน จัดโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และแพทย์อาสา ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มูลนิธิสยามกัมมาจล บริษัทปูนซีเมนต์นาชน มูลนิธิ SCG บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สมาคมราชกรีฑาสโมสร ร่วมมือร่วมใจขับเคลื่อนโครงการ เพื่อบรรลุเป้าหมายในการส่งเสริมให้ประชาชนที่อยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียมและทันท่วงที อันเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคง และประชาชนมีคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สอดคล้องกับการขับเคลื่อนความเท่าเทียมในการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพ หนึ่งในการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้โครงการ ราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน ได้ดำเนินการออกหน่วยครบทุกภูมิภาค ครอบคลุมพื้นที่ 64 จังหวัด มีส่วนช่วยเหลือให้ประชาชนเข้าถึงการผ่าตัดรักษาโรคตา และบริการทันตกรรม โรงพยาบาลไผ่สาลี เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดกลางจำนวน 60 เตียง ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการทันตกรรม กายภาพบำบัด และแพทย์ทางเลือก แพทย์แผนไทย รวมถึงเป็นสถานพยาบาลในเครือข่าย RSA ให้บริการด้านคุมกำเนิดโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งการออกหน่วยในครั้งนี้ช่วยลดระยะเวลาการรอคอยการรักษา ให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษา ได้รับบริการอย่างทั่วถึงเท่าเทียม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อมอบความมั่นคงทางด้านสุขภาพให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการแถลงข่าวเที่ยวตลาดบกท่องตลาดน้ำ โดยมีนายสอนจักรชัยชูวาพิทักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยนางสาวนุชรินพัฒน์ธีระบุญยะ วัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าว โดยกำหนดจัดงานขึ้นในช่วงเทศกาลประเพณีไทย 12-14 เมษายนนี้ ที่วัดดงกลาง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร และวันที่ 19-21 เมษายน ที่ตลาดเจ้าค่า อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 มีจุดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่มีความหลากหลาย สามารถเดินทางได้สะดวก มีจุดเชื่อมต่อการท่องเที่ยว สามารถท่องเที่ยวได้ 2 จังหวัดภายใน 1 วัน นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวตลาดบกและตลาดน้ำที่สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพได้ในราคาย่อมเยา กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 จึงจัดโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ยกระดับตลาดบก ตลาดน้ำ เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 โดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นกลไกการดำเนินการ เพื่อให้มีความยั่งยืนของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของชุมชน ด้านนายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เผยว่ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีความโดดเด่น ด้านความหลากหลายวัฒนธรรม หรือพหุวัฒนธรรม การนำทุนทางวัฒนธรรมของกลุ่มจังหวัดมาสร้างซอฟต์พาวเวอร์จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้วยการพัฒนาระบบเศรษฐกิจ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์บนฐานขององค์ความรู้ ทรัพย์สินทางปัญญา และการศึกษาวิจัย ซึ่งเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม พื้นฐานทางประวัติศาสตร์ ควบคู่ไปกับการสร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ผู้เป็นเจ้าของวัฒนธรรม นำอัตลักษณ์ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เป็นเสน่ห์ของแต่ละชุมชน มาดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ด้านของนางสาวนุชรินทร์พัฒน์ธีรบุญยะ วัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่างานเที่ยวตลาดบกท่องตลาดน้ำ จะทำให้ผู้คนมาชมงานได้สัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่หลากหลาย ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองรสเลิศ ที่ปรุงจากวัตถุดิบสดใหม่ในท้องถิ่น เลือกซื้อสินค้าหัตถกรรม ผลิตภัณฑ์ชุมชน และของที่ระลึกคุณภาพดีจาก 4 จังหวัด ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรม และประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มจังหวัด เพลิดเพลินกับกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลายรูปแบบ ทั้งศิลปะ ดนตรี และการแสดงพื้นบ้าน ร่วมสนุกกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่จัดขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและประสบการณ์ที่น่าประทับใจ องค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยละครจัดการประกวดควายงามลาดยาวครั้งที่ 2 โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาทางวิชาการ การส่งเสริมอาชีพเลี้ยงกระบืออาชีพที่น่าสนใจ ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนตำบลสร้อยละคร และการประกวดควายงามครั้งที่ 2 โดยมีนายประสาทตันประเสริฐ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์ นายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางสาวสุวัชรีศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยละคร หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในกิจกรรม โดยนางสาวสุวัชรีศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว กล่าวว่าการจัดงานสัมมนาทางวิชาการ และการประกวดควายงามลาดยาวครั้งที่ 2 เป็นการร่วมมือกันระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยละคร ปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ และอำเภอลาดยาว จัดการประกวดควายงามลาดยาวขึ้น ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนตำบลสร้อยละคร เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกร มีการเลี้ยงและสร้างรายได้จากมูลค่าเพิ่มของกระบือ ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยง มีความยั่งยืนกับเกษตรกรในชุมชน สร้างความรู้และพัฒนาตลาดกระบือไทยในอนาคต สอดคล้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่วัดโคกขามสามัคคีธรรม ตำบลอุดมธัญญา อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในงานวันรณรงค์การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง และประชาสัมพันธ์การควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาด โรคใบด่างมันสำปะหลัง ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชเศรษฐกิจหลัก โดยมีนายคมกฤษอุทโก เกษตรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานกระทรวงเกษตรและเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับงานวันรณรงค์การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง และประชาสัมพันธ์การควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ภายใต้โครงการส่งเสริม และพัฒนาการผลิตพืชเศรษฐกิจหลัก เพื่อขยายเครือข่ายเกษตรกร ประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ที่มุ่งเน้นการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มปริมาณผลผลิตต่อไร่ พัฒนาคุณภาพ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ สถานีเรียนรู้จำนวน 5 ฐาน การจัดแสดงผลงานของหน่วยงานภาคเอกชนในพื้นที่ และการจัดแสดงจำหน่ายสินค้าเกษตรคุณภาพ ที่ลานออไรท์พาร์คฮอลล์ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปซ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จัดงานโครงการสนับสนุนเพื่อพัฒนาสินค้า และส่งเสริมอาชีพจังหวัดปทุมธานี โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดงาน โดยจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-7 เมษายน จำนวน 5 วัน ประกอบไปด้วยกิจกรรมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชน และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ตลอดจนการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการจัดงาน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่น พัฒนาชุมชนจังหวัด เกษตรจังหวัด พาณิชย์จังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และหน่วยงานอื่นๆ ที่มาร่วมกิจกรรมการจัดโครงการในครั้งนี้ สำหรับการจัดงานโครงการสนับสนุนเพื่อพัฒนาสินค้า และส่งเสริมอาชีพจังหวัดปทุมธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้จัดขึ้น เพื่อพัฒนาอาชีพให้ประชาชน ส่งเสริมการพัฒนาสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ในจังหวัดปทุมธานี เสริมสร้างวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม ให้เกิดขึ้นในจังหวัดมากที่สุด และเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของชุมชนทุกระดับ ให้สามารถมีรายได้ และเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมทั้งเสริมสร้างประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดปทุมธานี รวมถึงเป็นการขยายตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนให้กับผู้ผลิต ผู้บริโภค โดยไฮไลท์ของงานคือการเดินแบบผ้าไทย จากผลงานผลิตภัณฑ์ในจังหวัดปทุมธานี โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี คณะผู้บริหาร ส่วนราชการ และสจ.เข้าร่วมเดินโชว์ในวันนี้ด้วย จากกรณีที่นายประพันธ์และภรรยาได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองถูกบุกรุกบ้านในพื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี และถูกคนร้ายใช้มีดฟันกระจกทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายธรรมนูญ ซึ่งเป็นหลานของนายประพันธ์ ฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน โดยมีอาวุธและทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งทางญาติได้ขอประกันตัวในชั้นสอบสวน โดยนายธรรมนูญเผยว่าวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณเกือบ3 ทุ่ม ตนเองขับรถกลับจากทำงานและแวะไปบ้านเพื่อน ซึ่งบ้านอยู่ติดกับหลังบ้านของนายประพันธ์คู่กรณี และเส้นทางที่ขับผ่านก็เป็นพื้นที่ของแม่น้าสาว ส่วนรถที่ขับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์วิบากซึ่งมีเสียงดัง โดยที่ตนเองไม่ได้ขับรถไปเบิ้ลให้เกิดเสียงดังแต่อย่างใด และจังหวะนั้นก็ได้ชะลอรถเพื่อกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้าน แต่จู่ๆนายประพันธ์ได้ยิงหนังสติ๊กมาโดนที่แขนด้านซ้ายของตนก่อนจึงเกิดความโมโห ขับรถกลับไปที่บ้าน หยิบมีดเรียนและขับกลับมาที่บ้านของนายประพันธ์อีกรอบ ขณะนั้นนายประพันธ์ชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่าง ตะโกนไล่ตนเอง พร้อมกับยิงหนังสติ๊กมาอีกหนึ่งครั้ง ตนจึงเกิดบันดาลโทสะหยิบมีดที่พกมาด้วย วิ่งไปทุบกระจกบ้านของนายประพันธ์จนแตกเสียหาย พร้อมกับเผยว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทะเลาะกันมาแล้วหลายครั้ง เนื่องจากนายประพันธ์เป็นคนชอบหึงหวงภรรยาและคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายประพันธ์ไม่พอใจตนเอง และตนเองก็ได้เข้าแจ้งความว่าถูกนายประพันธ์ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บก่อนด้วย
เขาหาว่าน้องเบิ้ลแต่ไม่ได้เบิ้ลเลยใช่ไหม
ไม่ได้เบิ้ลครับถามดูได้เลยถามรอบบ้านได้เลยครับ
อืม แล้วก่อนหน้านี้เคยทะเลาะวิวาทอะไรกับเขาไหม
ก็เขาก็หาเรื่องผมอยู่ตลอดครับ
อืม
แต่ผมไม่ได้เข้าไป
อ๋อ
เพราะว่านี่ผม เจ็บแล้วอะพี่เขายิงผมก่อนอะ
อืม ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องอะไรมาก่อนไหมลูก
ก็เรื่องผัวเมียเขาหึงเมียเขาครับ
อ๋อหึงเมีย
ครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะหึงเมียอืมก็เลยวันนั้นเราก็ขากลับบ้านเราก็จะกลับเส้นนี้ใช่ไหมคิดว่าเป็นญาติกัน
ครับ ครับ ก็ถึงเป็นครับเนี่ย
ก็เลยคิดว่า
ถึงนี่ผมก็กะจะเข้าเนี่ยถึงบ้านผมแล้วเนี่ย
อ๋อเราก็คิดว่าจะผ่านตรงนี้ได้แต่
ครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเขายิง
เขายิงก่อนเลย
มาก่อนเลยไม่ได้เบิ้ลรถด้วย
ไม่ได้ออกไปจากที่กูบัดเดี๋ยวนี้
อืม
ผมบอกแล้วเมื่อกี้มึงยิงใครเขาก็ยิงสวนมาอีกทีปุ๊บผมก็วิ่งไปทุบเลย
อืม อ๋อ อ๋อ
ทุบเขาเข้าตรงหน้าต่างปุ๊บผมก็เลยทุบตรงหน้าต่างนะเพราะผมทำอะไรเขาไม่ได้อะ
อืม อืม แต่ทั้งนี้วันนี้น้องก็ยอมรับว่าเป็นน้องเองเนาะเป็น
ครับผม
ป่านี่
เออ แล้วตอนที่
แล้วมัน เห็นผมอยู่ตรงแท่งมาเอาหนังกระติกยิงไปแต่ยิงผมไม่โดน
อ๋อหนังกระติกยิงออกไป
ใช่ยิงพวกก็มาดิมาดิผมก็ยืนทะเลาะกับมันอยู่ตรงนู้นเนี่ยแต่ผมไม่ได้เข้ามา
อืม อืม
กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของแม่เขา โดยที่ว่าลูกเขามาอาศัยอยู่ตรงนี้
อืม
แต่ที่ตรงนี้มันคาบลูกคาบหน่อเพราะมันเป็นพี่น้องกันค่ะ
อืมที่ตรงนี้มันเป็นที่ของใครอะคะ
ที่เป็นที่ของพี่น้องแต่ว่าหลักแดนมันไม่มี
อืม
แต่ว่าปู่ย่าตายายเนี่ยเดินมาด้วยกัน
อืม
ทีนี้อยากวอนสปกหน่อย
อืม อืม
ว่าให้มา ฝังหลักฝังแดนซะ เราจะได้ไม่ไปลุกล้ำหรือเขาก็ไม่มาลุกล้ำ
อืม
มีเขตมีแดนรั้วรอบขอบชิดกัน เราจะได้หมดปัญหาตรงนี้ไป แต่ที่น้องโดนยิงอ่ะคือน้องโดนยิงตรงเนี้ย
อืม อืม ก็คือเป็นที่เป็นที่ของทางญาติกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นที่ของแม่พี่เอง
อืม
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีก1คะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ 3 ช่องทาง ช่องทางแรก เว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ 2 แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ 3 ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปี กับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา 30 วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ PTM เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน